สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกัน เป็นเมนูที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่อ้วนเท่าไหร่นะคะ ในเมนูนี้จะมีแต่ผลไม้ไม่มีเนื้อสัตว์เลย เพราะว่าวันนี้เราจะทำเป็นยำผลไม้กันค่ะ เป็นยำแบบน้ำยำใสนะ ไม่ได้ใช้เป็นพริกป่นหรือว่าไม่ได้ใส่ข้าวคั่วนะ ก็ ทำง่ายแล้วก็อร่อยดีปรับรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีมะม่วงสุก มีสับปะรดนะคะ มีองุ่น มีแก้วมังกร จริงๆของพวกนี้นะเพื่อนๆสามารถกำหนดได้เองเลย บางคนอยากใส่แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายใช้ได้หมดเลย แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้แหละ นอกจากนี้ก็จะยังมีพวกเครื่องปรุงรสที่เราจะปรุงได้เองตามชอบอีกเช่นกันนะคะ อย่างเช่นน้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส ผงปรุงรส หรือว่า ใครจะใส่เป็น น้ำตาลมะพร้าวแทนน้ำตาลทรายก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวก วัตถุดิบของเรามีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการหั่นผลไม้กันก่อนนะคะ ผลไม้ที่ต้องหั่นเนี่ยมันก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย อย่างเช่นบางคนใส่องุ่นแต่ว่าอยากใส่ลงไปทั้งลูกก็ได้ หรือว่าจะผ่าครึ่งแบบราวแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะ สับปะรดเนี่ยนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ ใครหั่นเต๋าก็ได้ แต่ว่าวันนี้เราซื้อเป็นสับปะรดที่ เขาทำสำเร็จมาแล้วนะคะ ก็เลยเอามาหั่นให้มัน เล็กลงนิดนึงนะ สุดท้ายก็เป็นพริกนะคะ พริกเราก็หั่นฉลับเพื่อนๆ ใครกลัวจะกัดโดนก็หั่นให้ใหญ่หน่อยเนาะ บางคนอยากได้ความเผ็ด แต่ว่าไม่ได้อยากได้การเผ็ดร้อนแบบทรมานแสบๆของพริกที่เรากัดโดนนะคะ พอเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเริ่มยำกันเลยเพื่อนๆ เราก็จะใส่น้ำตาลน้ำปลา แล้วก็พริกลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ในรสชาติเนี่ยเพื่อนๆ ปรุงได้เองตามชอบเลย มันขึ้นอยู่กับรสชาติของผลไม้ของเราด้วยนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยผลไม้ของเราเปรี้ยวปิดเลยนะ ทุกอย่าง องุ่นก็เปรี้ยว มะม่วงก็เปรี้ยวนะคะ แล้วก็สับปะรดก็มีความเปรี้ยวๆ แต่ว่าก็ยังมีติดหวานนิดนึงนะ ก็ถือเป็นความโชคดีอันน้อยนิดนะคะ ซึ่งเราก็เลยจะปรุงให้รสชาติของน้ำยำเนี่ยมีความหวาน แล้วก็มีความเค็มนิดนึงนะ เราก็จะใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาล ก็คนให้เขาละลายเข้ากันนิดหน่อยนะคะ คนพอเขาเข้ากันนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ พริกที่เราหั่นเอาไว้นะคะ แล้วก็ผลไม้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองุ่น สับปะรด มะม่วงนะคะ มะม่วงเนี่ยเปรี้ยวมากเลยนะ ทั้งที่มันเป็นมะม่วงสุกเนาะ แต่ว่ามันยังไม่สุกดีเท่าไหร่ แล้วก็แก้วมังกรนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็คนผสมให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะเพื่อนๆแค่นี้เองง่ายมาก คนจนทุกอย่างเข้ากันดีนิดหน่อยนะคะ ได้หน้าตาประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ชิมรสชาติว่าถูกใจหรือเปล่า ถ้าถูกใจเราก็เอาไปเสิร์ฟได้เลยนะคะ อย่างของเรานี้ก็โอเคแล้ว จริงๆ ถ้ามีแบบพวกแอปเปิลเขียวหรือว่ากีวีเพิ่มสีเขียวๆเข้าไปหน่อยก็จะดูน่ากินมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่ามีเท่านี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ อร่อยเหมือนกัน และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของยำผลไม้ของเราในวันนี้ทำง่ายอร่อยแทบไม่มีอะไรเลยนะ ทุกอย่างก็คือของที่แบบมีติดบ้านอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาน้ำตาลพริกพวกนี้ใครที่ทำกับข้าวก็น่าจะมีของพวกนี้ติดอยู่ แล้วก็ มันเป็นเมนูที่กินง่ายสบายท้องด้วยนะคะ เอาไว้กินเป็นมื้อเย็นก็ได้นะเพื่อนๆแบบกินอะไรที่มันไม่มีเนื้อสัตว์ย่อยง่ายๆ แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายนะคะ ก็จะได้เมนูนี้มาเลย ก็ลองเอาไปทำรับประทานกันดูค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1 ทุ่มนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ